สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้เรามาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอีกับอักษรสูงนะครับ อักษรสูง 11 ตัวท่องให้จำง่ายๆนะครับ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผอ ฝอ ถอ ขอ สอ หอ ชอ ประสมกับสระอีนะครับ สระอีเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะนะครับ เริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฝึกออกเสียงอักษรสูง 11 ตัวก่อนนะครับ ผอ ฝอ ถอ ขอ สอ หอ ชอ ต่อไปเป็นการอ่านสะกดคำนะครับ เด็กๆฟังแล้วอ่านแข่งกับครูเลยนะครับ ผอ อี ผี ฝอ อี ฝี ถอ อี ถี ถอ อี ถี ขอ อี ขี สอ อี สี สอ อี สี ฉอ อี ฉี ต่อไปเด็กๆอ่านสะกดคำแข่งกับครูนะครับ ผอ อี ผี ฝอ อี ฝี ถอ อี ถี ถอ อี ถี ขอ อี ขี สอ อี สี สอ อี สี ฉอ อี ฉี ต่อไปเป็นการอ่านเป็นคำนะครับ เด็กๆอ่านแข่งกับครูได้เลยนะครับ ผี ฝี ถี ถี ขี ฝี สี ฉี ต่อไปฝึกตอบคำถามนะครับเด็กๆ เด็กๆเลือกคำตอบแล้วเด็กๆเลือกข้อ1เด็กๆชู1นิ้วนะครับ ถ้าเลือกข้อ2ชู2นิ้ว ถ้าเลือกข้อ3ชู3นิ้วนะครับตามกติกานะครับ ข้อ1ข้อใดออกเสียง ฝอ เด็กๆเลือกคำตอบเลยนะครับ เฉลย เก่งมากครับ ข้อ 2 ข้อใดอ่านว่า ผอ อี ผี เด็กๆเลือกคำตอบเลยนะครับ เฉลย เก่งมากครับ ข้อ 3 ข้อใดอ่านว่า ฉอ อี ฉี เฉลย เก่งมากครับ ข้อ 4 ข้อใดอ่านว่า ขี เฉลย เก่งมากครับ ข้อ 5 ข้อใดอ่านว่า สี เฉลย เก่งมากครับ เด็กๆนับคะแนนเลยนะครับ ใครได้ 5 คะแนน เก่งมากครับ ปรบมือ รับไปเลย 5 ดาว แล้วพบกันใหม่นะครับ ในชุดต่อไป ถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ ขอกำลังใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ